บรรยากาศในการซ้อมแฟนมีตเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ วันนี้น่าจะเป็นวันแรกครับที่ที่พวกเราทุกคนนี่มาเจอกันทั้ง แปด คนเลยมาซ้อมกันพร้อมกันเป็นวันแรก อันนี้เป็นการซ้อมครั้งแรกด้วยที่เป็นเพลงรวมกัน
ครับผม
ใช่
วันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นกันมากครับ
ถ้าถ้าเต้นวันนี้
วันนี้ท่าเต้นมีการเปลี่ยนแปลงจากจากโชว์ก่อนเยอะครับก็ก็ก็อาจจะเรียกว่ามารับท่ากันใหม่เมื่อกี้ที่เห็นเป็นวิดีโอที่โชว์กันก็คือว่าเราเพิ่งซ้อมกันครั้งแรกเลย
ใช่ ครั้งแรกเลยใช่ครับ
ใช่
ถามถึงวันนี้พี่เซนพี่ซีคู่เราเป็นยังไงบ้างเต้นวันแรก
เป็นไงบ้างพี่ซี
โอ้โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นฮะ แล้วก็เพลงของผมกับน้องนี่คือแบบสุดมาก ซึ่งเป็นการแสดงโชว์ครั้งแรกที่แบบผมไม่เคยแบบโชว์ที่ไหนมาก่อน ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผ่านมา ยี่สิบห้า บวก สอง ปีนะครับผม เป็นการโชว์ครั้งนี้
บวกสามบวกสาม
เฮ้ยยังยังยังเดือนหน้าเดือนหน้า
อีกไม่กี่วันเองพี่
เดือนหน้าเดือนหน้า
อีกไม่กี่วันเอง
ยี่สิบห้าบวกสองนะครับผมเป็นการแสดงโชว์ที่แบบ เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้ก่อน รับรองว่า
ครับ
สนุกแน่นอน ใช่เป็นโชว์
พี่ทอมมี่บ้างครับ
ครับ ก็พูดตรงๆเลยครับ ถ้าดูจากคลิปวิดีโอนะฮะ พวกเรานี่พื้นฐานสุดยอดครับ แน่นสุดๆ
แน่นฮะ
กับการเต้นนะฮะ
แน่นอย่างอื่นนะแน่นแต่เรื่องเต้นน่ะไม่ได้พี่
เอาเหรอ
เออคืออยากจะบอกว่าจริงๆวันนี้ไม่ตื่นเต้นเลยนะที่มาซ้อมอะเพราะว่าการซ้อมเนี่ยคือเราแบบว่าเราทำไม่ได้เราเลยต้องมาซ้อมถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่เรื่องความยากเนี่ยคือเราให้สิบเต็มเลย
อ่า
ใช่เพราะว่าคือเวลาไปไปคลาสแบบคลาสเอ่อคลาสเต้นเนี่ยเราจะเป็นเด็กหลังห้องกันอยู่แล้วสองคน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต่างกันครับผมเราจะไปพยายามซ้อมนอกรอบกัน
ครับผม
ครับผมอืม
อ่ะ
ครับผมของ
ครับแม็กนัทครับ
ของพี่แม็กกับกับผมก็จะเป็นโชว์แบบน่ารักน่ารักครับผม
เอาวันนี้ก่อน
เออวันนี้วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้อ่ะพี่
อ่าเมื่อกี้ก็คือจริงๆแล้วก็เป็นท่าเดิมส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการปรับท่าบ้างนิดๆหน่อย
ใช่
อ่า
ๆมันก็เลยทำให้เราแบบ
เหมือนได้มารื้อฟื้นอะไรเก่าๆอีกรอบหนึ่ง
มันจะกดดันตรงที่ว่าเราเคยเต้นกันแล้วนะ
มี เอ็ม วี ออกมาแล้วนะ
ถ้าไม่เป๊ะนี่แย่เลยนะ
ครับผม แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
คนนี้กันบ้าง
ฮะ
อ่า
ยากไหมครับพวกเราวันนี้
ก็สำหรับผมนะครับผมว่าเราเคยเต้นมาก่อนแล้วนะแต่ว่าผมได้น้องฮะน้องเขาเรียนเต้นมาช่วงนี้คือเขาพิ้วมากอ้าวนี่คือรักใช่ไหมไม่ได้เตรียมกันนะฮะก็คือสนุกแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้ตื่นเต้นฮะเพราะว่ารู้สึกว่าชินแล้วกับการทำอะไรที่อายแบบนี้ไม่ดีครับคือผมเพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าสามารถทำได้ทุกอย่างฮะยกเว้นเต้นเต้นทีไรเหมือนเล่นตลกทุกครั้งเลยครับแต่ก็พยายามปรับเพราะเรารู้สึกว่าแบบงานนี้มันสำคัญมากพยายามทำให้ออกมาพร้อมเพรียงไม่ใช่แค่กับเพื่อนๆนะฮะพร้อมๆกับแดนเซอร์เมื่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะ
เต็มที่เลยครับ
แล้วน้อง seng ว่าไงบ้างฮะ
ครับผมก็รู้สึกว่าดีใจครับได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ได้มาร่วมซ้อมกันใหม่ด้วย แล้วก็ มาปูกันตั้งแต่พื้นฐานเพราะว่าเราก็ห่างหายกันไปนานเลยครับผมก็รู้สึกว่าไม่มีความตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ได้กลับมาร่วมเต้นกันอีกครั้งก็พยายามทำให้เต็มที่ทุกคนเลยครับผม
แฟนมีตในครั้งนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับกับการภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ครับ
ครับผมก็ตอนนี้ส่วนใหญ่ใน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 เรื่องของโชว์และเพลงครับเราก็น่าจะประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กันแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นการซักซ้อมในเรื่องของความพร้อมมากกว่า
ครับ
ความพร้อมอย่างที่เห็นอย่างเมื่อกี้หลาย ๆท่ามีหลายคนอาจจะได้แบบเออมีการรู้กันบ้างแล้ว ใช่ครับ แต่ว่าก็อาจอาจจะเหมือนกับว่ายังซักซ้อมกันอยู่ซักซ้อมกันว่าเอ้ยเรายังไม่แม่นในท่าเนี่ยแม่นอะไรแล้วก็พยายามทำความพร้อมให้ดีที่สุดในวันที่โชว์ครับใช่
มีปัญหาเรื่องของเวลากันบ้างไหมครับผมไม่ไม่ไม่ตรงกัน
บ้างครับบ้างครับ
บ้าง
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีอาจจะแบบซ้อมเดี่ยวกันบางที
ใช่
เป็นเป็นโชว์คู่แต่เอ้ยก็ไปเก็บ part เดี่ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าใช่
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆในครั้งนี้บ้างครับสำหรับแฟนมีตของเรา
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ดูความเซอร์ไพรส์วันนี้ยังเซอร์ไพรส์เลยครับ
ครับเซอร์ไพรส์จริง
เพื่อนๆแต่งหน้ากันมาหมดเลย เราไม่ได้แต่งหน้ากันอยู่สองคนวันนี้ก็เซอร์ไพรส์แล้วฮะ
เออ
ดีๆครับเป็นความพร้อมเป็นความพร้อม
ไม่เราหน้าใส
นี่ครับขนาดขนาดวันนี้มายังพร้อมแต่งหน้าทำผมกันขนาดนี้เลยนะครับ วันจริงนี่เรามีความพิเศษยิ่งกว่านะครับผมอย่างอย่าง part ของผม part ของผมจะมีเป็นเพลงแรปที่ที่ผมทำแรปเข้าไปด้วยทำแรปแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมแต่งแรปเป็นแรปแรปไทยผสมภาษาจีนด้วยเป็นครั้งแรกเลยครับใช่
จะมีเพลงอะไรแต่งพิเศษให้กับแฟนๆไหมครับสำหรับในงานนี้
อ่าในในงานน่าจะเป็นแรปนี่แหละครับแรปที่แต่งมาเป็นพิเศษใช่
นอกจากสี่คู่แล้วยังจะมีใครร่วมจอยบนเวทีอีกไหมครับ
แน่นอนครับเราจะมีเพื่อนๆนักแสดงครับจากเรื่อง Why R U The Series ท่านอื่นอีกมากมายพี่ป๊อปปี้เองพี่ป๊อปปี้เองใช่อีกหลายๆท่านที่เดี๋ยวจะมาร่วมสร้างความสนุกกับทุกคนในวันโชว์ครับ
จะมีโชว์อะไรพิเศษที่จะเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมครับ
แน่นอนครับมีโชว์พิเศษที่ที่พวกเราก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานกันเลยเดียวในการที่ฝึกซ้อมโชว์นี้กัน อย่างเช่นบางบางโชว์เราเราเรียกว่าเป็นบางภาษาที่พวกเราไม่คุ้นชินกันเลย แต่เราก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับให้ให้เรียกได้ว่าออกมาให้ทุกคนสนุกเรารู้สึกว่าในโชว์นี้ออกมาดีที่สุดครับ
เรื่องของมาตรการต่างๆนะครับผมมีการป้องกันยังไงบ้างในเรื่องของโควิดต่าง
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนครับทางทางมาตรการของทาง
อืม
ทางของเราเราเรามีการจัดเป็นที่นั่งครับที่นั่งเราเราจะห่างตามตามมาตรการเลย แล้วก็อาจจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ หรือว่าการใส่แมสเข้าไปชมอะไรเงี้ยหรือความปลอดภัยที่สูงมากครับ
ๆทำตามมาตรการทุกอย่าง
แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยรับรองว่าใครที่มาดูในวันนั้นนี่ปลอดภัยแน่นอนครับ
แน่นอน
ฝากเลยครับผมสำหรับแฟนมีตในครั้งนี้ Why R U The Series
ฝากพี่ฝากไหมพี่ฝาก
ให้พี่ฝากเหรอ
ได้
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมงาน Meeting Why R U ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะครับผมเอ่อ Across the Galaxy นะครับผมยังไงก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันเยอะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นงานแรกยิ่งใหญ่ครั้งแรกของตัวผมเองตัวน้องเองหรือตัวนักแสดงทุกคนเลยนะครับผมก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด รับรองว่า ไม่เสียดายเงินแน่นอน เพราะว่าแต่ละคนทำนี่คือสุดมาก แล้วผมบอกเลยว่าการแสดงโชว์ของแต่ละการแสดงเนี่ยมี mood แตกต่างกันที่แบบครบมาก ก็อยากจะฝากด้วยนะครับผม
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับบัตรเรายังเหลืออยู่นะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าใครที่อยากดูโชว์ของพวกเรานะครับ สามารถเข้าไปกดได้
ใช่ครับ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท eventpop นะครับผมสามารถเข้าไปกดได้เลย
ใช่ครับ
มีนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือทางเอ่อแอปพลิเคชัน Event Pop ก็สามารถกดได้ในวันที่ หก นี้มาเจอเจอกันได้ทั้งสองรอบนะครับ
บัตรตอนนี้ขายหมดยังครับ
ครับ
บัตรตอนนี้
ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว
ใกล้แล้วครับผมก็เนี่ยครับวันนี้รับรองว่าพี่ๆนักข่าวมาวันนี้ออกไปปุ๊บขายหมดแน่นอน
แน่นอน
ฝากขอบคุณพี่นักข่าวด้วย
ช่องทางไหนได้บ้างครับ
อะไรนะครับ
ยังสามารถซื้อได้ในช่องทางไหนได้บ้าง
ได้ครับ อย่างอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท eventpop ดอท มี ครับ ก็สามารถเข้าไปกดได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นแอปพลิเคชัน Event Pop ครับ
ธีมงานวันนั้นแฟนๆต้องใส่ธีมอะไรไปให้เข้ากับพวกเรา
แนะนำให้แต่งตามตามที่บอกเลยครับ เราเป็นการข้ามจักรวาลแนะนำให้แต่งมาเป็นอวกาศอวกาศเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะอวกาศที่มีไฟลุกนิดนึงอ่า
ใช่ Galaxy Galaxy เฮ้ยไฟเขาแล้วเหรอ
ไฟลุกนิดนึงอะผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่พี่อย่ายอม
ไฟลุกแล้วนะตอนเนี้ย
ไฟลุกครับเพราะอะไรเพราะขนาดโชว์เมื่อกี้เรายังเต้นกันไฟลุกเลย
ใช่
อ่าไฟลุกนี่คือซ้อมกันไม่ทันนะฮะล้อเล่นนะล้อเล่นโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับ